สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ คุณครูโรงเรียนบ้านเวียงแหงนะคะ กลุ่มฝ่ายอนุบาลนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ใช้ล้างห้องน้ำได้ ล้างจานได้นะคะ ถูพื้นบ้านได้นะคะ อเนกประสงค์คือใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูทุกท่านนะคะ มาร่วมกันทำที่โรงเรียนนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ เรียนกันแบบ on hand แต่คุณครูไม่หยุดอยู่บ้านนะคะ คุณครูก็ยังมาทำงานที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไป ขั้นตอนแรกของการทำน้ำยานะคะ ก็คือการ ล้างมะนาวนะคะ แล้วก็เลือก มะนาวที่มันเน่าออกไปนะคะ เราจะใช้แค่มะนาวที่มันดีเท่านั้นนะคะ เราจะใช้ในปริมาณที่มากนะคะ เพราะว่า เราจะใช้ในโรงเรียนเนาะ หลังจากที่เราล้างมะนาวเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาหั่นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวิธีการหั่นนะคะ
นะคะ ที่เราเอามะนาวมาหั่นให้เล็กลงนะคะ เพื่อที่จะให้มัน ตัวมะนาวเนี่ยมันย่อยสลาย แล้วก็ สารที่มันอยู่ในมะนาวเนี่ยออกมานะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนำไปใช้นะคะทำความสะอาดต่างๆนะคะ ที่เราทำเนี่ยหลักๆก็คือเราจะใช้ล้างห้องน้ำนะคะ เพราะว่าใน อนุบาลเราเนี่ยล้างห้องน้ำโดยประมาณวันละ2 ครั้งนะคะ เนื่องจากว่าเด็กนักเรียนเราเยอะ แล้วก็ห้องน้ำเรามีน้อยนะคะ มีแค่4ห้อง เพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องขยันนะคะ ล้างห้องน้ำบ่อยๆนะคะ ก็เลยต้องใช้น้ำยาล้างห้องน้ำถ้าเราซื้อเนี่ย มันจะเป็นเงินจำนวนมากเลยนะคะ พวกเราก็ อยากให้มันประหยัดนะคะ ก็เลยนำเอาวัตถุดิบที่มันมีอยู่ ในชุมชนของเรานะคะ เอามา ทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ใช้ได้หลายๆอย่างเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมน้ำนะคะสำหรับในการหมักนะคะ เราจะทำทีละ2ชุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้น้ำอยู่ 40 กิโลกรัมนะคะ โดยประมาณ
ขั้นตอนต่อไปละลาย N70 นะคะในน้ำเปล่า
ไม้พายอยู่ไหนล่ะ
ไปเลยค่ะป้าทำเลยป้าไปเลย ตอนนี้เรากำลังเท N70 ลงไปนะคะเราก็ละลาย N70 ให้มันละลายกับน้ำไปก่อนนะคะ ต้องคนให้มันเข้ากันให้มันละลาย N70 นี่กี่ถุงนะคะ2ค่ะเพราะว่าเราทำทีละ2ชุดไปเลยเพราะว่าถังเราใหญ่ค่ะ เราใช้มะนาวไปประมาณกี่กิโลคะ
ประมาณ10 กิโลค่ะ
มะนาว10 กิโลนะคะ น้ำก็ประมาณ
40 ลิตรค่ะ
40 ลิตรโอเค
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่
อันนี้คือลาสนะคะ
ลาส
ช่วยในเรื่องการทำความสะอาดขจัดคราบนะคะ ขจัดคราบขจัดกลิ่น
นะคะ กดมะนาวใส่ลงไป
ขวดมะนาวนี่ก็คุณสมบัติของเขาก็ช่วยในเรื่อง
ขจัดคราบ
ขจัดคราบแล้วก็กลิ่นนะคะ
ผงฟองผงข้นใส่ทีหลังสุดนะคะเราจะใส่ผงฟองแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นฟองนะคะทุกคน
ตัวนี้แหละจะทำให้เกิดฟองขึ้นมา
ผงฟองต้องใช้เวลาในการละลายนะคะทุกคน ใครที่จะเอากลับไปทำนะคะ ใจเย็นๆกับผงฟองเนาะ
อันนี้คืออะไรล่ะ
เป็นมะนาวค่ะ มี2ขวดค่ะ
สารสกัดมะนาวเนี่ย
อันนี้ไม่เป็นอันตรายนะคะสารที่เรามาทำนี่นะคะ
ต่อไปใส่ผงหนืดลงไป
สามารถใช้มือสัมผัสได้นะคะ ใส่ถุง
โอ้โห
ค่อยล้างเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ผงหนืดหรือผงข้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆ
ต่อไปจะเป็นพระเอกของงานนี้ของเรานะคะเดี๋ยวจะเอาพระเอกมาใส่นะ
แม่ลองแบบตักแล้วก็ให้น้ำมันหยดมันหนืดหรือยังโอ้
นี่แล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ
ต่อไปเราจะเอานี่
นี่นะคะ
อันนี้เป็นพระเอกในการทำน้ำหมักของเราครั้งนี้นะคะ จำนวน10กิโลกรัมเดี๋ยวเราจะเทลงไปทั้งหมดเลย10กิโลกรัมแป๊บนึงนะ เราจะว่าคือ10กิโลกรัม
หอมมากเลยนะคะทุกคน กลิ่นหอมมากเลย
ใช่ค่ะอยู่ตรงนี้ถือกล้องนี่
ถ้ามีมะกรูดนะคะถ้ามีมะกรูดเอามะกรูดใส่ด้วยก็จะยิ่งหอมขึ้นไปอีกนะ
หอมมากเลย ที่จริงถ้าใช้มะกรูดแทนมะนาวเลยได้ไหมคะ
ได้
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 แต่เราหายากมะกรูดจะหายากหน่อย มะนาวนี่ไม่ได้ซื้อนะคะมะนาวเอามาจากบ้าน
บ้านครูลือปลูกนะคะ
หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เราหมักทุกอย่างเข้าด้วยกันเสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ทิ้งไว้ประมาณ1เดือนนะคะก็สามารถที่เอาน้ำออกมาใช้ในการทำความสะอาดหรือว่าเอามาใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะหลังจากนี้ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วเราจะปิดฝาไว้นะคะ
เอาตรงนี้นะ
เดี๋ยวเอาเข้ามาใส่ก่อนเอาเซฟไว้ก่อนเพราะเราจะได้ผสมใส่ได้อยู่ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ เราจะปิดฝาแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้1เดือนเราก็จะลองเอามาเปิดดูนะคะพอได้1เดือนเสร็จแล้วสามารถที่เอามาใช้ได้เลยนะคะวันนี้ในการทำน้ำหมักของเราเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะเอาถังนี้ไปเก็บนะคะ เขียนวันที่ไว้ด้วยค่ะ
วันนี้วันที่
21
21
กรกฎาคม
กรกฎาคม 2564 นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเตรียมมะนาวแล้วก็ทำการหมักเรียบร้อยนะคะใส่ส่วนผสมอะไรต่างๆเรียบร้อยเรารอสัก1เดือนนะคะเราก็จะได้นี่น้ำยาประมาณนี้สีประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นของปีที่แล้วนะคะยังเหลืออยู่นะคะ คือมันใช้ได้ตลอดนะคะเพื่อนๆนี่มันยังเหลืออยู่นะคะแต่เราก็อยากจะทำเพิ่มนะคะเพราะว่าเริ่มศักราชใหม่แล้วเนาะแต่เดี๋ยวไม่พอใช้นะคะเดี๋ยวบิมจะพิสูจน์กลิ่นให้เพื่อนๆนะคะ
กลิ่นก็จะหอมนะคะ หอม แล้วก็มันมีกากน้ำตาลผสมอยู่ด้วยนะคะ แล้วมันไม่มีอันตรายแน่นอนนะคะ สูดกลิ่นเข้าไปแล้วมันไม่มีความรู้สึกว่าระเคืองนะคะระเคืองระคายนะคะ แล้วก็ สีจะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน
วิธีการทำมันไม่ยากเลยนะคะ ที่เห็นว่ามะนาวมันเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องใช้มันเยอะ แต่เพื่อนๆสามารถทำได้ในปริมาณที่เพื่อนๆอยากจะทำนะคะ